สวัสดีครับ ลายมือปฏิรูปตอนที่ 48 นะครับ เนื้องอกเราจะรู้ได้อย่างไร การที่จะมีโรคอะไรเกิดขึ้นในร่างกายของเรานั้น มักจะมีเครื่องหมายเกิดขึ้นก่อน ให้เรารู้ล่วงหน้าอยู่เสมอนะครับ อยู่ที่ว่าเราจะแปลความหมายเขาออกไหม เราจะได้ไปป้องกันเสียตั้งแต่เนิ่นๆนะครับ หากชอบใจคลิปนี้กรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ จะขอบพระคุณยิ่งเลยนะครับ เราจะวาดเส้นหลักในมือก่อนนะครับ เครื่องหมายของคนที่จะเป็นเนื้องอก เราจะสังเกตได้ง่ายๆนะครับ จะเป็นลักษณะที่เป็นตุ่มใสๆ ตุ่มใสๆ เกิดขึ้นในบริเวณเนินต่างๆ อย่างนี้ก็เป็นเนินพุธ หรือเกิดที่เนินอาทิตย์ อังคารนอก เนินจันทร์ แล้วแต่นะครับ อาจจะมีตุ่มเดียวหรือหลายตุ่ม จะเหมือน หูด ถ้าเราสังเกตง่ายๆก็จะคล้ายๆหูด เป็นใสๆหรือขุ่นๆ ถ้าใสๆยิ่งสวยก็ยิ่งออกอาการที่เป็นมากหน่อยนะครับ ดังนั้น ลองดูมือของเราสิครับว่ามีเครื่องหมายเหล่านี้อยู่ในมือไหม ถ้ามีก็หมายความว่าอาจจะเกิดเป็นเนื้องอกขึ้นได้ ก็ให้ไปตรวจ สุขภาพร่างกายไว้ หรือตรวจประจำปีไว้ ก็ให้เน้นไปที่ดูเนื้องอกในส่วนต่างๆของร่างกายด้วยนะครับ เพราะว่าถ้ามี จุดใสๆ แบบนี้ แสดงว่าเริ่มจะ มีเนื้องอกขึ้นในร่างกายแล้วนะครับ คราวนี้เรามาดูในมือที่ พิมพ์ไว้ว่าลักษณะของจุดใสๆจะเป็นอย่างไร ในมือนี้จะเป็นจุดใหญ่หน่อยครับ เกิดบริเวณนี้เลยครับ จะเป็นจุดใหญ่หน่อย จุดใหญ่นี้ก็หมายถึงว่าเริ่มจะเป็นมากขึ้นแล้วนะครับ นี่ปล่อยมา หลายปีแล้วเป็นมากขึ้น ส่วนมือนี้ก็จะมีทั้งจุดเล็กและจุดใหญ่2จุดเลยครับ2จุดเลย อย่างนี้ก็แสดงอาการว่า จะเป็นมากแล้ว มีตุ่มหรือมีเนื้องอกในร่างกายส่วนใดส่วนหนึ่งที่ใหญ่โตขึ้นแล้ว ต้องรีบไปตรวจครับ ในมือนี้ จะอยู่ที่เนินสุก เห็นไหมฮะสังเกตแล้วจะเห็นเป็นตุ่มขึ้นมาอย่างนี้ อย่างนี้ก็ต้องรีบไปตรวจนะครับเพราะว่าค่อนข้างจะเป็นตุ่มที่ใหญ่แล้วนะครับ ถ้าหากว่าเรามีเครื่องหมาย เหล่านี้เกิดขึ้นอย่าประมาทอย่านิ่งนอนใจนะครับแต่ก็อย่าวิตกกังวลจนเกินเหตุ ถ้ายิ่งมีตุ่มเดียวหรือแค่2ตุ่มหรือ2เครื่องหมายก็ยังไม่มากครับเราไปตรวจเสียก็รักษาให้หายได้ เป็นปกติได้นะครับ อโรคาปรมาราภาความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนะครับดำเนินชีวิตอย่าประมาท ควรจะต้องดูแลตนเองดูแลสุขภาพของตนเองให้ดีนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านที่ติดตามลายมือปฏิรูปปราศจากโรคภัยและมีความสุขตลอดไปนะครับสวัสดีครับ อาจารย์พงศ์พีรณัฐอยู่ที่พิษณุโลกนะครับรับดูทั้งทางไลน์และดูด้วยตนเองที่พิษณุโลกนะครับถ้าสนใจก็ติดต่อมาตาม ID ไลน์นี้และเบอร์โทรนี้นะครับ